สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านขอเชิญต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวด่วนเลขดังนะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคอหวยเซียนหวยหรือสายมูเตลูทั้งหลาย ไปพบกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในแวดวงหวย ไม่ว่าจะเป็นหวยในประเทศหรือหวยต่างประเทศ เราจะรวบรวมข้อมูลและอัปเดตข่าวสารให้ท่าน ให้ได้รู้ก่อนใครแบบรวดเร็วฉับไวชนิดงวดต่องวด และวันนี้ช่องของเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดหวยดังที่ไหนมานำเสนอ ขอเชิญไปรับชมได้เลยครับ เรียกได้ว่ามาไวอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากสำนักดัง อย่างหวยเณรน้อย ซึ่งหลังจากผลหวยออกงวดที่แล้วออกมาเพียงไม่กี่วัน แนวทางเลขเด็ดในงวดถัดไปของหวยเณรน้อยก็ถูกปล่อยออกมาติดๆสมชื่อสำนักที่ปล่อยแนวทางเลขเด็ดออกมารวดเร็วเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยจริงๆ และวันนี้ทางเราทีมงานข่าวด่วนเลขดัง ก็มีแนวทางเลขเด็ดที่น่าสนใจของหวยเณรน้อย เอามาฝากเหล่านักเสี่ยงโชคและคอหวยทั้งหลายกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยแนวทางนี้จะเป็นของงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ ที่สำคัญคือแนวทางนี้มีให้ครบทั้งเลข สอง ตัวและ สาม ตัวเลยครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ แนวทางงวดนี้ของหวยเณรน้อยดูเหมือนจะให้เลขเด่นไปที่ เจ็ด สอง และ สาม นะครับ โดยมีชุดเลข สอง ตัวก็คือ สอง เจ็ด เจ็ด สาม และ สาม แปด ส่วนเลข สาม ตัวจะมี หนึ่ง สอง เจ็ด และ สอง เจ็ด สาม ครับ ใครที่สนใจหรือติดตามแนวทางของหวยเณรน้อยอยู่แล้ว สามารถนำแนวทางนี้ไปเสี่ยงโชคในงวดหน้าได้เลยครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ วันนี้ทางเราข่าวด่วนเลขดังขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนเลขดังในครั้งต่อๆไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ